กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาป่าตัวหนึ่งเดินเร่ร่อนไปมา เขาหิวโซตลอดเวลา เขากินเยอะมาก แต่เขาก็ไม่เคยอิ่มท้องเลย
เออหิวอีกแล้ว
ตลอดทั้งวันเขาจึงเดินทางไปทั่วป่าเพื่อล่าเหยื่อ วันหนึ่งเจ้าหมาป่าค้นพบกระท่อมหลังเล็กหลังหนึ่ง เขาแอบย่องเข้าไปอย่างเงียบเชียบ และเมื่อเขาเข้าไปใกล้ เขามองผ่านต้นไม้ออกไป และเห็นแม่แพะกับลูกแพะเจ็ดตัวอาศัยอยู่ในนั้น
อืม อาหารมื้อนี้อิ่มไปทั้งอาทิตย์แน่ <laughs>
เจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์จึงเฝ้าสังเกตการณ์และแอบดูกระท่อมหลังนั้นจนถึงรุ่งเช้า ในตอนเช้า แม่แพะกำลังหอมแก้มลูกแพะทั้งเจ็ดตัวก่อนออกจากบ้าน ลูกๆ เดี๋ยวแม่จะไปตลาดเพื่อไปซื้ออาหารนะ ระวังตัว แล้วอย่าเปิดประตูให้ใครล่ะ
ได้ครับแม่
ได้ครับ แม่แพะออกจากบ้านเพื่อไปตลาดณตอนนั้นเอง เจ้าหมาป่าผู้แอบเฝ้ามองกระท่อมอยู่ ก็สบโอกาสและกระโดดออกมา แต่เขาต้องคิดแผนการให้ดีเพื่อหลอกลูกแพะทั้งหลาย
อืม กลวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการจับแพะพวกนี้คือการปลอมตัว
หมาป่าจึงสวมชุดกระโปรงเก่า เขาดึงหูตัวเองลง และใช้กิ่งไม้ทำเขาแพะทั้งสองข้างเพื่อติดไว้บนหัว จากนั้นเขาก็เอาเท้าไปคลุกกับแป้ง เขาขโมยพายแอปเปิลสดอุ่นๆจากบ้านคนที่เขาไม่รู้จัก
พอดัดเสียงแบบนี้แล้ว ฉันก็เหมือนคุณยายจริงๆนะเนี่ย <laughs>
เจ้าหมาป่าเดินไปที่กระท่อมอย่างช้าๆ และเคาะประตูสามครั้ง เมื่อลูกแพะทั้งหลายได้ยินเสียงเคาะประตู พวกเขาก็รีบไปที่ประตูทันที ลูกแพะตัวหนึ่งกำลังจะไปเปิดประตู แต่แล้วลูกแพะอีกตัวก็เตือนเขาเอาไว้
เดี๋ยว เราไม่ควรเปิดประตูให้ใครก็ไม่รู้นะ ก่อนอื่นต้องถามว่าใครกันนะ ใครกันนะ
หลานรักทั้งหลาย นี่คุณยายเอง ยายจะมาพาหลานไปสวนสาธารณะ
ฮึมบ้านคุณยายอยู่ไกลจากที่นี่มากเลย เป็นไปไม่ได้
ยายเดินทางมาไกลนะ หลานรัก เปิดประตูให้ยายหน่อย เราจะได้ไปสวนกัน
เมื่อหมาป่าพูดดังนั้น ลูกแพะก็มองลอดใต้ประตูไปเพื่อดูเท้าของหมาป่า
ดูสิ เท้าขาวและมีขนปุยเหมือนพวกเราเลย
ก็ใช่ แต่เล็บยาวไปยังกับหมาป่าแน่
พอลูกแพะยังไม่เปิดประตูอีก เจ้าหมาป่าก็ทำให้พวกเขาได้กลิ่นพายแอปเปิลที่เขาเอามาด้วย
ดูสิ ยายเอาพายแอปเปิลของโปรดหลานๆมาฝากด้วยนะ พวกหมาป่าอบพายไม่เป็นหรอก
ลูกแพะได้กลิ่นพายแอปเปิลและรู้สึกตื่นเต้นมาก พวกเขาจึงรีบเปิดประตู ไม่มีใครรู้เลยว่านั่นคือหมาป่าที่ปลอมตัวเข้ามา
มาเลยค่ะยาย
มาเลยยาย
ไปสวนกันเถอะ
ไปสวนกันเถอะ
เดี๋ยวเรากลับมากินพายแอปเปิ้ลกัน
เดี๋ยวเรากลับมากินพายแอปเปิลกัน
ลูกแพะทั้งหลายและเจ้าหมาป่าจึงออกจากกระท่อม
อืม หิวจังเลย แทบจะอดใจไม่ไหวแล้ว
ในขณะที่ลูกแพะกำลังเดินอย่างมีความสุข ชุดกระโปรงของหมาป่าก็เข้าไปเกี่ยวกับต้นไม้ ชุดนั้นค่อยๆหลุดออกจากตัวหมาป่า และลูกแพะทั้งหลายก็ต้องตกตะลึงเมื่อได้เห็นขนที่น่าเกลียดน่ากลัวของหมาป่า
นี่มัน นี่มันหมาป่านี่นะ ไปกันเร็ว ไปกันเร็ว ไม่นะ
เมื่อเจ้าหมาป่ารู้ตัวว่าโดนจับได้แล้ว หูของเขาก็เด้งขึ้นมา ฟันอันแหลมคมของเขาโผล่ออกมา แล้วเขาก็กระโดดเข้าใส่ลูกแพะ มีลูกแพะแค่ตัวเดียวที่รอดและวิ่งหนีหมาป่าไปได้ เจ้าหมาป่าจับลูกแพะอีกหกตัวที่เหลือ และลากพวกเขากลับไปที่รังในมุมมืด เจ้าลูกแพะที่รอดชีวิตรีบวิ่งกลับไปบอกแม่จนเขาแทบหายใจไม่ทัน ในขณะนั้นเอง แม่แพะเพิ่งกลับจากตลาดมาถึงบ้าน พร้อมกับตะกร้าผักผลไม้ ประตูบ้านเปิดอ้าอยู่ นางจึงรีบวิ่งเข้าไปข้างใน แต่ก็ไม่เห็นลูกน้อยเลย ลูกๆ อยู่ไหนกัน แบะ ลูกน้อยที่รัก แบะ แม่แพะเป็นกังวลมาก เธอรีบวิ่งออกไปจากบ้านและตามหาลูกๆทันที ในขณะนั้นเอง เธอก็สังเกตเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่อยู่ที่พื้น โอ้ไม่นะ ทางรอยเท้าของหมาป่า นางตามรอยเท้านี้ไปเรื่อยๆ จนรอยเท้าเลือนหายไป <laughs> ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย <laughs> เจ้าหมาป่าจับลูกฉันไปแล้ว ในขณะที่แม่แพะกำลังร้องไห้ เจ้าลูกแพะที่หนีรอดมาได้ก็วิ่งมาเจอเธอพอดี
แม่ครับแม่ครับ
อ้าวลูกแม่ พี่ๆไปไหนซะล่ะ เกิดอะไรขึ้น บอกแม่มาเร็ว
หมาป่าผู้หิวโหยปลอมตัวเป็นคุณยายแพะและพยายามจะลักพาตัวเราเหลือแต่ผมที่รอดมาได้แต่ผมรู้ว่าพี่ๆอยู่ที่ไหน
แม่แพะกับลูกแพะวิ่งเข้าไปที่รังของหมาป่า พอไปถึงพวกเขาก็ได้ยินเสียงของลูกแพะที่เหลือดังออกมา ลูกจ๊ะ นี่คือรังของหมาป่า เราจะต้องระวังตัวให้มากนะ แม่แพะและลูกแพะจึงคิดแผนอันชาญฉลาดขึ้นมาเพื่อช่วยลูกแพะที่เหลือ พวกเขายืนอยู่หน้าบ้านหมาป่าและใช้มือเล่นเงาเป็นรูปหมีตัวใหญ่ ด้านในเจ้าหมาป่ากำลังจะกินลูกแพะ แต่เห็นเงาหมีตัวใหญ่น่ากลัว
เอออะไรอะไรนะนนั่นหมีเหรอ
ฉันเป็นหมีตัวใหญ่ที่หิวโซ ต้องมีหมาป่าแถวนี้ที่จะทำให้ฉันอิ่มท้องได้บ้างสินะ <laughs>
โอ้
เจ้าหมาป่ากลัวมากว่าเจ้าหมีตัวนั้นจะกินเขา
ย
เขาจึงเริ่มวิ่งออกไปจากรังทันที
ช่วยด้วยช่วยด้วยหมีจะกินฉันนะหมีเออหมีจะกินฉันแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
เมื่อเห็นเจ้าหมาป่าวิ่งหนีไป ลูกแพะทั้งหลายก็วิ่งออกมาและโผเข้ากอดแม่อย่างมีความสุข
หมาป่าหนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
และตั้งแต่นั้นมาแม่แพะและลูกแพะทั้งเจ็ดก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ห่างไกลจากหมาป่า อยู่ในกระท่อมของพวกเขาในป่าใหญ่